สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ อั้มขวัญเสีย ปอโคม่า เอาใจช่วยไม่คิดพระเอกต่างช่อง แอนเผยน้องก็เพิ่งเป็นอาการน่ากลัวมาก วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ห้าแปด แอนทองประสม นางเอกและผู้จัด ชื่อดังช่องสามให้สัมภาษณ์ในงาน ลอรีอัล ปารีส รีไวทัลลิฟท์นะครับ เด้งเด้งริ้วรอยที่ แปด จุด ดุจติดสปริงให้ผิว ที่ร้านวัตสันสยามสแควร์ ถึงอาการป่วยของปอทฤษฎีนักแสดงร่วมช่องว่าวันนี้ตั้งใจจะไปเยี่ยมปอแต่เห็นทางโรงพยาบาล บอกว่าเข้าเยี่ยมข้างในไม่ได้ ก็คงอาจจะไปเยี่ยมตรงจุดให้เยี่ยม ไปเขียนข้อความให้กำลังใจเขา รวมถึงคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเขา ตนไม่เคยเล่นละครกับปอ แต่เราเจอกันในช่อง ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาเป็นน้องที่น่ารักมาก คือยังไม่ได้ร่วมงานกันเลย เขาก็มาป่วยซะแล้ว เลยรู้สึกว่าอยากให้เขาหายเมื่อเช้า ตั้งแต่วันที่หกโมงเช้า เพื่อมาฟังข่าวเหมือนกัน เหมือนอย่างที่ทุกคนเป็นห่วงนะครับ ยอมรับว่าพอทราบข่าวก็ตกใจเพราะน้องของแอนก็เพิ่งเป็นไข้เลือดออกเมื่อเดือนที่แล้ว มันน่ากลัวมาก ต้องรีบเอาน้องไปรักษาอย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน รู้เลยว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ฉะนั้นต้องให้กำลังใจปอ อ่า เขานะครับ ปอเป็นคนดี แอนไม่อยากให้เห็นเขาป่วยนาน อยากให้เขาฟื้นขึ้นมาเล่นละครให้พวกเราดูอีก ส่วนอั้มพัชราภาชัยเชื้อนะครับ นางเอกซุปเปอร์สตาร์ ให้สัมภาษณ์ระหว่างมาร่วมงานเฉลิมฉลองเปิดโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ที่ศรีสมานนะครับ ที่บริเวณชั้นหนึ่งโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ศรีสมานจังหวัดนนทบุรี ถึงเรื่องที่โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมให้กำลังใจปอทฤษฎีนักแสดงต่างช่องว่า ตนให้กำลังใจและติดตามข่าวมาโดยตลอด เอาใจช่วยให้เขาหายป่วยเร็วๆ เรื่องที่เป็นนักแสดงต่างช่องหรือไม่ต่างช่อง ตนไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ต่อให้จะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่ก็ตาม ก็อยากให้กำลังใจเขา เพราะเชื่อว่าทุกคนที่ทราบข่าวก็ขวัญเสียด้วยกันทั้งนั้นนะครับ อั้มรีบตื่นแต่เช้ามาดูข่าวเอาใจช่วยสุดฤทธิ์ เพราะก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วค่ะ นางเอกชื่อดังกล่าวนะครับ